เอานี่ไปกิน
เยอะ
ฟันข้า
อีกทีแล้วกัน งั้นแบบนี้เป็นไง
อย่าให้
โอ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะ
ไม่ว่ายังไงข้าก็ต้องซัดแกให้ได้
ใครกันแน่ที่จะโดนซัด
อย่า กาคางกาคาง
นี่เป็นคิ้วกอริลลาเชียวนะจำไว้ซะ ฮะ
เสื้อคิ้วกอริลลาเหรอ
เอ้ย
เอื้อ เอื้อ
โอ้ยเยี่ยม
นั่นแหละเพื่อนยาก พวกเจ้าสองคนก็ไปเลยไป
เจ้าค่ะ
ทำไมคุณแลรี่ถึงมาสั่งกันล่ะเนี่ยแต่ช่างเถอะ
เอาละ รวมร่างเจ้าสรรพสัตว์
เสร็จสมบูรณ์
โอ้ยกรามหายค้างแล้ว
ไวแคนนอน
รอก่อนนะคนอย่างข้าจะซัดอะไรก็ได้จะซัดให้เรียบเลย
เฮ้ยจ้า
ยำยำยำ
กินเข้าไปจริงๆแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่เอาอาหารไปให้ข้าเดี๋ยวนี้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฟันข้าโอ้ยโอ้ย
ตอนนี้แหละ ไปร็อกเก็ตแบ็คเฮิล
ยังมีอาหารอีกตั้งเยอะ ที่ข้ายังต้องกินอีกนะ
เยี่ยม
เย้
เยี่ยมเลย
ทักเย้ เย้
เย้สำเร็จ
สำเร็จแล้วล่ะ